เมื่อชายเกเร 4คนมาเล่นเกม
อย่าบอกนะ
Dying Light
อย่า บอกนะ
The Beast เอ็งกล้าเหรอกับกลุ่มชายใจเกเรนะเอ็งคิดจะเข้ามาสู้กับชายเกเรงั้นเหรอ โอ้ย
เอ้ย ใครไปมองเนี่ย
ไปเต่าชายใจเกเรทุกคน
ดอกชี้ดอกชี้
มันชอบพี่หรือเปล่ามันไปไหนแล้ววะ เปิดมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว
ล้มล้มมันล้มมันล้มไปใส่
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหว
ล้ม
โดนลุมตื้อมันล้มตาย
ตีเลยครับ
ทุ่มใจเกเรทุ่ม นี่ดึงมาแล้วไงต่อ กูเราใช้
ทุ่มแล้วทุ่มแล้วโมโหโมโห
ฉากที่กูเห็นนะเป็นแบบชายสี่คนถอดเสื้อแล้วลุม ZOMBie โอ้โหโคตรโหด แล้วคือจับขาเบี่ยงไปเบี่ยงมาพร้อมกับมี
สภาพ สภาพ
ชายถอดเสื้อยืนลุมต่อยอ่ะโคตรโหดเลย
สภาพ